พี่น้องมาพบกับครอบครัวของท่านเศรษฐี จากนี้พบกับพระเอกร้านอาจากบ้านจำปารอ พระเอกพี่ชายดาวตลกน้องเต๋า หลานชายพระเอกมนตรีมนรักทายาทดาวตลกมนตรา รับบทเป็นท่านเศรษฐีทองคำ พร้อมด้วยน้องพลอยพรทิพย์ รับบทเป็นเมียท่านเศรษฐี คุณหญิงอัญมณี พร้อมด้วยลูกสาว ท่านเศรษฐี รับบทโดยน้อง จุฑาเพชรรุ่งท่าเรือ นี่ครับเป็นลูกเศรษฐีก็ต้องสบายเพราะไม่ได้ทำอะไรเลยครับนี่ พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานนะครับพี่น้อง นี่ครับ
เงินทองเหลือใช้ อยู่ในบัญชี ในนามเศรษฐีทองคำ รวยทางรวยที่ไม่มีใครทำเหมือนบุญ น้อมนำสนอง มีเมียเคียงข้าง นางก็สุขีเธอก็ทำหน้าที่ทั่วถึง มีลูกชายหนุ่มคนหนึ่ง ยังขาดผู้ดึงเกี่ยวดอง
อยากให้ ลูกบวชซึ่งบทเป็นเกียรติตระกูลแก่เก่า ไอเรื่องเซ่เซ่ เศร้าเศร้า แล้วแต่ลูกเราเรียกร้องต้องหารวยๆลัดรู้ มาเคียงคู่ ประคอง
จะเอาแบบนั้นหรือยังไงคุณหญิง
หนูคุณนายค่ะ
ชี วิตไม่เคยลำบาก พ่อให้ความรักดูแล บ้าน สั่งไทยสุขใจจริงแท้ ชื่อเสียงพ่อแก กึกก้องไม่เคยนอกลู่ ดำริเพราะใช้ สติ ไตรตรอง
ดีมากค่ะคุณลูกค่ะ
แม่
โอ้ยตายแล้วคุณพี่
ยังไงคุณผู้หญิง
วันนี้คุณพ่อมาฉลองลูกฉลอง
เอ้า วันนี้งานบุญงานบวช
อ้าแน่นอนอยู่แล้วงานบวชลูกชาย
จัดยิ่งใหญ่โตมโหฬารเลย
แน่นอนอยู่แล้วหนูฉลองใหญ่แล้วลูกโอ้โหมาเป็นลังเลย
โอ้
เป็นยังไง
อย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้เรียกเป็นลังคุณหญิง
เรียกยังไงลูก
เป็นถาด
อ๋อเป็นถาด
ครับผม
เน่ไอ้หนู
ครับผม
จะว่าไปแล้วนะลูกนะลูกชายพ่อนรสิงห์ของแม่เนี่ยนะเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม
ค่ะคุณแม่
ไม่สงสิงกับใครเลยนะลูก
อวยลูกชาย
ค่ะคุณแม่คะ
ลูกชายคนเดียวก็ต้องอวยกันหน่อยสิลูก
คุณแม่คะ
ค่ะคุณลูก
คุณแม่ให้ท่านพี่บวชก่อนเบียดมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วค่ะคุณแม่คะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณลูกค่ะแต่ว่าแม่เนี่ยก็ยังขุ่นข้องใจอยู่เล็กน้อยอะสิค่ะคุณลูก
เออ เออเรื่องอะไรเหรอคะคุณแม่
ก็แม่เนี่ยอยากมีหลาน
โอ้คุณแม่คะเรื่องนี้คุณแม่ไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะเพราะว่าท่านพี่เนี่ยเป็นคนที่หล่อเหลาเดี๋ยวถ้าสึกออกมาเนี่ยนะสาวๆเนี่ยเต็มเลยค่ะคุณแม่
ทำไมคะ อ้าว จริงด้วยค่ะแน่นอนอยู่แล้วอะลูก
ค่ะ
แต่ว่าไปนะลูกนาเอ๊ะวันนี้นะแม่นะยังไม่เจอหน้าพ่อนรสิงห์เลยนะลูก
เออ นั่นน่ะสิคะ
คุณหญิงขา
คนที่จะบวชเนี่ยเขาก็ต้องนั่งภาวนาสวดมนต์สิคะคุณหญิง
อ๋
ใช่คุณหญิง
ค่ะคุณ
อ
ป่านนี้แล้วนรลูกเราเนี่ยสงสัยกำลังสวดมนต์อยู่ในวัดเออในห้อง
แม่
ทองขันนาคเหรอคะคุณพี่คะ
ก็ประมาณนั้นนั่นแหละ
เอาอย่างนี้ดี
เอาไง
อ่า ยัง
ไปตามเลยไหมคะ
ยังไงดีล่ะคุณท่าน
ได้เวลาหรือยังล่ะ
ได้เวลาแล้ว
จะต้องไปวัดแล้วใช่ไหม
โอ้โหต้องรีบไปตามคุณนรสิงห์เลยใช่ไหม
ไปตามนรสิงห์ไม่ได้แล้ว
โอเคครับ คุณนรสิงห์ครับได้เลิกได้ยามแล้วไปคุณพ่อเรียก
พบกับ น้องอังน้ำน้องชายของพระเอกน้องเอสโอ้โห โอ้โห
โอ้โหควันขโมงมา
ครับ
ใช่นรสิงห์ไหมเนี่ย
เลยลูก
นรสิงห์ครับ
อันนี้พ่อเรียก
มึงพูดอะไรพวกมึงเนี่ยวันนี้นะฮะ
พ่อเรียก
พ่อเรียก
เออ
พ่ออยู่ไหน
อยู่บนบ้าน
อยู่บนเหรอครับได้เลยครับ
มึงจะไปไหนแล้ว
นี่เขาก็ไปทำธุระเขาก่อนนะสิเอาไงคุณหญิง
คุณพี่ คุณพี่ต้องสัญญาก่อนนะคะอีฉันยอมให้ลูกบวชแล้วถ้าลูกบวชแล้วสึกปุ๊บต้องให้ลูกแต่งปั๊บเลยนะคะ
ตามนั้นเลยคุณหญิง
หวัดดีพ่อ
ไอ้หนู
ครับ
พ่อตกใจหมดเลยลูกถือมีดมาทำไมเนี่ยทำอะไรน่ะ
นั่นสิลูก
เอาโกนหัวดิพ่อ
เอ้าโกนหัวทำไมไม่ให้ช่างเขาโกนให้
เอา จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่น
อ๋อเกรงใจเขา
โกนซะเองเลยพ่อ
เออดีแล้วลูกโอ้โหแล้วคุณหญิงดูสิเนี่ย
ค่ะ
ลูกชายเราจะบวชใช่ไหม
ทำไมคะ
หน้าตาผ่องใส ราศีผ้าเหลืองจับ
จริงด้วยค่ะคุณพี่
อย่างนี้เรียกผ่องแล้วเหรอครับ
อ้าว
แจ่มใสมากเลยลูก
อย่างนี้ไม่ผ่องแล้วแบบไหนจะผ่องวะโอ้หนูหาอะไรเนี่ยลูกฮะ
อ๋อ
หาโบสถ์ดิพ่ออยากเข้าโบสถ์แล้วเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย
อยากจะเข้าโบสถ์แล้วเหรอ
ครับ
ถ้างั้น
เดี๋ยว ไอ้หนูใจเย็นลูกก่อนจะเข้าโบสถ์ต้องทำพิธีขอเข้ามาพ่อกับแม่ก่อนนะลูก
ขอเข้ามา
เออพนมมือ
ได้เลยครับ
มโนกรรม
มโนกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
ฆาตกรรม
เฮ้ย
มึงจะฆาตกรรมใคร
ไอ้ไอ้
มึงจะให้กูบวชไหมเดี๋ยวไม่บวชไม่บวชแม่งเลย
พูดอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย
ไปแล้วไอ้หนู
ไอ้นรสิงห์
ใจเย็นๆลูก
ไอ้ที่ผายตบซะจริงจังเลย
ฮะ
มึงไม่ตบที่ประจำประจำเหรอ
เอ๊ะยังไง
เอาไง
ไม่ต้องท่องแล้วกราบพ่อเลย
เนี่ยฮะ
กราบเลยนะ
อ่า
จะได้บวชแล้วนะลูก
ขอเข้ามาครับพ่อ
ตั้งใจนะลูกนะ
ปลื้มใจ
ดีลูก
เจริญเจริญเจริญพระคุณ
ไปขอเข้ามาแม่
โอ้โ
คุณพี่คะ
ต่อลูก
ห
บวชลูกชายคนเดียว
น่าแข้ง
เมื่อวาน
ทั้งทีนะคะ
สวย
กูก็โดนดึง
คุณพี่
เอาไง
กราบแม่เลยลูก
เลยนะลูก
กราบแม่เลยนะครับ
เออไม่ต้องท่องแล้ว
ขอเข้ามาครับแม่หากผิดพลาดไปด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี
เอาโหสิลูก
เออเออ
รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีขอเข้ามานะครับแม่
ดีนะลูก
เออเอ
เออเฮ้
อ
ย
ยกขาใหม่ลูก
เอายกขาพาดหัวขอพรครับ
อ๋อมาเดี๋ยวนะช่วยยกลูก
น้ำไม่ได้บวชไม่ต้องขอครับ
เออ
เออไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
เออ
ไป
โมโหลี
เอาไปเข้าวัดกันเลยจ้าไปคุณหญิงไปเร็วไปไป
โอ้โห เลย
ได้เวลาแล้วไปพวกเรา ไปบวชพระนรสิงห์กันจ้า
ไป
นับว่าวันนี้เป็นวันดีที่ท่านเศรษฐีทองคำคุณหญิงอายมณีได้บวชเจ้านรสิงห์ลูกชาย